สวัสดีจ้า มื้อนี้จะมาบอกสูตรปูนขาวกำจัดไฝ มีแค่ปูนขาวกับมะนาวครึ่งซีก ปูนขาวกับประมาณนี้จ้ะ นิดเดียว แล้วก็มะนาว 3-4 หยด แล้วก็ผสมให้เข้ากันจ้ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปแต้มไฝกันจ้ะ เราก็จะสะกิดขี้แมงวันจ้ะ ใช้ไม้จิ้มฟันสะกิด สะกิดให้ผิวมันถลอกนิดนึง นี่เหมือนกัน จากนั้นเราก็ใส่ปูนขาวจ้า แต้มไปเลย แต้มตรงขี้แมงวัน ที่เราใส่ไม้จิ้มฟันสะกิด ก็จะรู้สึกแสบนิดนึงค่ะ ก็จะแต้มไว้ประมาณจัก 10 นาที นี่ก็ได้แต้มรอยสักด้วยค่ะเนี่ย นี่ปูนขาวแต้มรอยสัก หางคิ้ว เพราะว่ามันยาวเกิน นี่ด้วย สวัสดีค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อที่ 3 แล้วจะมาอัปเดต ปูนขาวกำจัดไฝ กำจัดขี้แมงวัน นี่ตกสะเก็ดแล้วค่ะ จากสีดำเป็นสีน้ำตาล แล้วตอนนี้กำลังจับเกล็ด นี่ จับเกล็ดแล้ว อุ้ย หลุดแล้วจ้า ขี้แมงวันอยู่นี่ หลุดแล้ว แต่ว่า ตรงคอยังบ่หลุดอะ ตรงคอนี่ตกสะเก็ด แต่ยังไม่หลุด แต่ตรงมุมปาก หลุดแล้ว หางคิ้วก็เริ่มจางแล้วจ้ะ ตรงนี้ เริ่มจางแล้ว